ข้าวโพดไม่สบายหรือเปล่าลูกกินหญ้า โพดครับ กินหญ้าใหญ่เลย ไม่สบายหรือเปล่านะ โพดครับ ข้าวโพดครับ ตาเรียกไม่ได้ยินเลยเว้ย ข้าวโพดครับ ข้าวโพดครับโอ้ไม่ใช่ข้าวโพดมาทำไมเนี่ย นี่มะเดี่ยวครับมันเรียกมะเดี่ยว เออตาเลี้ยงหมาแล้วตาเลี้ยงควายวะเนี่ย <laughs> มาแล้ว อุ้ย เอาหนีด้วย ไม่คุยกับตาด้วย ร้อนกันใหญ่ เอ้าเรามาจากไหนเนี่ย นักไข่เนี่ยครับ ชื่ออะไรครับดูดิ อะไรเต็มหน้าเต็มตาไปหมดจูเนียร์ครับผมชื่อจูเนียร์ครับ จูเนียร์แต่ใหญ่ที่สุดในบ้านครับ ข้าวโพดไม่มาหาตาเหรอลูก โพดครับ ยังไงวันนี้ทำไมไม่มาหาตา ไม่สบายหรือเปล่าลูก เอ้า ไอ้ตัวเล็กอยู่ไหนนะตัวเล็กอยู่ไหนนะ ข้าวนึ่งอยู่ไหนนะ ข้าวนึ่งอยู่ไหนนะตาไม่เห็นข้าวนึ่งเลยเนี่ย ฮะอยู่ไหน อยู่ไหนได้ยินได้เสียง อยู่ไหนนึ่งอยู่ไหนนะ ข้าวนึ่งอยู่ไหนครับ โอ้โห อุ้ยกระตามองไม่เห็นนะ มีเห่าบอกด้วย ถ้าตามองไม่เห็นข้าวนึ่ง เอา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 แย่งกันละแย่งกันละอุ้ย เอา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  ไม่ไหวละไม่ไหวละ ทำไมครับ ทำไมครับ โอ้ ข้าวอะไรฮะ เอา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 ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ ข้าวนึ่งจะทำอะไรตาครับ ช่วยตาด้วยครับพี่โพดครับ พี่โพดช่วยตาด้วยครับ โอ้ ทำไมนั่งเฉยๆกันลูกจมูกแห้งพ่อตาดูสิ จมูกแห้งแล้วเปล่าครับโอ้จมูกแห้งจริงด้วย เกือบโดนลูก
เกือบโดนลูก
มีเพียงหัวที่แคบ สงสารหัวใจ คนภัยเบิดทาเพียงได้ยินข่าวเจ้าก็เจ็บแล้วสนใจ บอกเลิกอ้ายเว้าง่ายๆว่าจบกัน พอแล้วลูก มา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 ไม่ทะเลาะกันครับเร็ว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  บ่ต้องสักบ่ต้องสัก เดินมายังไงลูกชนโต๊ะเนี่ยโอ้ย เดินยังไงครับ มานี่มานี่นี่ เดินท่าไหนชนโต๊ะป๊อกเลย เจ็บไหมครับครับเจ็บไหมลูกเจ็บไหม